สวัสดีค่ะ เด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้เราเจอกันวันที่สองนะคะ วันนี้ขอให้เด็กๆเนี่ยพับกระดาษจากรูปสี่เหลี่ยมเป็นรูปสามเหลี่ยมและต่อเติมภาพตามจินตนาการนะคะ อุปกรณ์ก็มีกระดาษสี่เหลี่ยมค่ะ กาว แล้วก็สีนะคะ หรือจะใช้สีไม้สีเทียนได้หมดเลยนะคะอ่า เรามาเริ่มพับกันเลยนะคะ อ่าเราพับเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วนะคะ แล้วเราทากาวนะคะ อืม ได้แล้วนะคะ แล้วเราก็พับ รูปสามเหลี่ยมนะคะ อ่า อ่าเมื่อได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาทากาวตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ อ่า อ่าได้แล้วนะคะ รูปสามเหลี่ยมนะ ทีนี้เรามาต่อเติมกันค่ะเด็กๆครูอาจะใช้สี เทียนนะคะ เด็กๆจะใช้สีไม้ก็ได้นะ แต่ครูอาจะใช้สีเทียนนะคะ วาดต่อเติมนะคะ เอ๊ะครูอาจะวาดเป็นรูปอะไรดีนะ เด็กๆดูออกไหมนะ เด็กดูออกไหมคะว่าเป็นรูปอะไร ว่าจะวาดหนวดของอะไรกันเนี่ย ปลาหมึกค่ะเด็กๆรู้จักปลาหมึกไหมลูก อ่ารู้จักใช่ไหมคะ อ่ากวาก็ระบายสีนะคะ วาดต่อเติมรูปสามเหลี่ยมเป็นรูปปลาหมึกยักษ์ค่ะ ของเด็กๆเนี่ยสามารถต่อเติมได้ตามจินตนาการเลยนะคะ ว่าเด็กๆจะต่อเติมเป็นรูปอะไรตามที่ตัวเองชอบนะคะ และเวลาระบายสีเด็กๆก็อย่าระบายอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ อืมปลาหมึกนะคะเด็กๆ อืมเสร็จแล้วอันนี้ปากของมันนะคะ สีส้มหน่อยค่ะทำปากของมันเล็ก อืม ตรงนี้นะคะเราก็วาดตานะคะตาของ ของอะไรคะของปลาหมึกนะคะ อืม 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 อ่า ได้แล้วนะคะปลาหมึกยักษ์ของคุณครูอาค่ะเมื่อเสร็จแล้วเด็กๆนะคะเขียนชื่อชั้นเลขที่ผู้ปกครองประเมินนักเรียนประเมินถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ